เดี๋ยวเข้ามาปรับสายตานิดนึงนะเมื่อกี้เราสว่าง <laughs> เดี๋ยวอาจจะดูรู้สึกมืดนิดนึง น่าจะไม่ใช่20เมตรนะครับน่าจะ50เมตรป่ะครับ <laughs> ผมว่า กว้างขวางมากนะครับอย่างที่เชกวยชี้ให้ดูว่าเอ้ยไม่มีเสาค้ำยันกลางเนี่ยใช้โครงสร้างใช้คานนะครับเสาด้านคานเป็นตัวกระจายรับน้ำหนักนะจะคล้ายๆกับตัวตลาดโบราณในยุคนั้นหรือถ้าเราสังเกตในเรื่องของสะพานข้ามแม่น้ำสะพานพระราม6สะพานสังฮีสะพานกรุงเทพเนี่ยใช้ระบบคานในการกระจายถ่ายเทน้ำหนักนะครับก็น่าสนใจมากก็ถือว่าเทคโนโลยีเมื่อสัก90กว่าปีก่อนนะเป็นยุคแรกๆและเป็นเครื่องไม้ด้วยนะครับ ที่นี่ดูเข้ามาดูข้างนอกเหมือนไม่ใหญ่นะแต่เข้ามาในจุผมว่าสักเกิน5น่าจะเกิน500ความจุเท่าไหร่ครับพี่แผนมาดีนี่นะครับขอแนะนำพี่แผนอีกท่านหนึ่งครับคนนี้ทำทุกหน้าที่ในโรงหนังทำอะไรบ้างครับพี่แผนเล่นเล่านิดนึง <laughs> เหนื่อยอยู่เพิ่งปั่นจักรยานมาพี่แผนนี่
เพิ่งจะรถมันติด เข้ามาหมดยัง
หมดแล้วครับคุยได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมลุงแผนเรียกกันง่ายๆว่าลุงแผนนะครับ เคยทำ โรงงานโรงหนังนี้มาก่อนเมื่อ40 ปี 20-30 ปีฮะ เพราะผมมาโตที่นี่ตอนผมมาอยู่นี่อายุ10 ขวบก็ได้ จบป.4 ได้งานทำที่นี่เป็นแห่งแรก นะฮะกลางคืน ขายน้ำแข็ง
อ๋อ
กระป๋องละ50 ตังค์ นะฮะแล้วก็ฉายไฟด้วย ฉายตั๋ว
ใช่
ที่นั่ง
เก็บตัว
เก็บตั๋ว แล้วก็เดิน ขึ้นไปบางทีก็ขึ้นไปฉายหนังข้างบน หลายหน้าที่ครับ ส่วนที่เห็นข้างฝานี่คือ ภูมิปัญญาของคนงานพวกผม นะฮะคือเป็นถาดไข่ฮะเอามาติดเป็นซาวเสียง นะฮะ
เพื่อป้องกันมันช่วยอะไรครับช่วยเสียง
แล้ว โรงหนังโรงนี้ ไม่มีใช้แอร์นะฮะใช้พัดลมตัวใหญ่เนี่ยข้างล่างนี่4 ตัวข้างละ4 ตัวเปิดหากัน โรงหนังโรงนี้บรรจุคนได้ประมาณ400 ถึง 500 คนได้ ถ้าเต็มเลยนะถึงหน้าเวทีเนี่ย ด้านข้างออกไปด้านข้างนู้นด้วย นะฮะ
ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ครับอันไหนถือว่าสูงกว่า
ผมมาอยู่นี่ก็
ไฮโซ
เขาบอกมี2 บาทด้วย แรกๆเก็บ2 บาท แล้วก็ขึ้นมาเป็น3 บาท 50 3 บาท 50ขึ้นมาเป็น5 บาท 5 บาทขึ้นมาเป็น7 บาท ครั้งล่าสุดนี่ข้างบนข้างล่างเป็น10 บาทหมด นะฮะ อันนี้อยู่ อายุโรงหนังนี้ก็ประมาณ94 ปี
จอด้านไหนครับจอนี้เนาะ
จอนี้ฮะ
เราเห็นตรงเสาตรงนั้นมีอะไรอยู่ครับ
อันนี้เป็นศาลเจ้าแม่ฮะเวลาฉายหนังพวกผีปีศาจอะไรพวกนี้
ผู้ผี
นะฮะต้องเอาของเป็ดไก่เหล้าขาวมาเซ่นไหว้ท่าน ไม่งั้นฉายไปจะไม่ ไหม้ไปเลย
ครับผมก็ <laughs> ครับก็ขอบคุณไอ้แผนมีอะไรไหมครับที่เผื่อจะพูดถึงโรงหนังนี้แล้วแง่ที่ว่าจะอยากให้มองอนาคตเป็นยังไง
คุณปอน ผมอยาก อนุรักษ์ไว้
อยากจะทำอะไรกับโรงหนังนี้ครับถ้าอนุรักษ์ไว้แล้ว
อยากซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ฮะ นะฮะ
ใช้ทำอะไรดีครับ
ก็ใช้เป็นสถานที่เปิดบันเทิงอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับนะฮะ
อยากจะใช้
เป็นอย่างไปอะไร หรือกลับมาฉายใหม่
ครับเป็นครั้งคราวเนาะพี่แผน
เอาเป็นครั้งคราว
ก็ได้ ครับ
นะฮะ
โอเคครับงั้นที่แผนเดี๋ยวครับกันเดี๋ยวก็ขอบพระคุณนะครับพี่แผนหรือลุงแผนนิดนึงก็ให้เห็นว่าทั้งหมดมันไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างแต่มันมีเรื่องราวมันมีชีวิตมีความผูกพันมีความเชื่อมีเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น
เดี๋ยว ตัวโครงนี่